สวัสดีครับ อันนี้จะมาบอกวิธีการชำกิ่งฝรั่งนะครับ เมื่อได้รับไปแล้วนะครับ ก็คือชำด้วยวัสดุ ถ้าเรามีนะ คิดมอส เกรบ เกรบดำนะ แล้วก็ ขุยมะพร้าว สามอย่างก็ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถุงดำ เสร็จแล้วเมื่อได้รับกิ่งชำไป ถ้ากิ่งชำเหี่ยว ให้แช่น้ำก่อนนะครับ สักหนึ่งวัน เสร็จแล้วให้ตัดใบ หรือริดใบออกให้หมดนะ ให้เหลือขั้วไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะกระตุ้นตาแตก
ลดการคายน้ำ
อ่า กระตุ้นการแตกแล้วก็ ลดการคายน้ำได้เยอะเลย จะทำให้กิ่งชำของเรา รากเดินแล้วก็แตกยอดเร็ว บางท่านก็สอบถามเข้ากันมาเยอะ ก็เลย หาวิธี ทำให้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ <coughs> ริดใบออกให้หมดนะ ลดการคายน้ำ แล้วก็จะได้ช่วยกระตุ้นการแตก ตาของต้นฝรั่ง เสร็จแล้วให้เก็บแบบนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ นี่ครับ ใส่ถุงดำที่เราเตรียมไว้นะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ ไว้ในร่มรำไร รดน้ำเช้าเย็นนะครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อย โอเค ขอบคุณมากครับ